สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Fun Run Ultra มาทำเรื่องวิ่งให้เป็นเรื่องสนุกกันครับ วันนี้เรามาวิ่งที่จังหวัดราชบุรีนะครับในงาน Feel Good Run ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะเข้าอันดับหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ลงในระยะ ฮาล์ฟมาราธอนประเภทชายนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
สำหรับนักวิ่งที่มาร่วมกิจกรรมรับ วิ่งวันนี้นะครับ ที่กำลังรอรับ bib นะครับของนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟีลกู๊ด สองพันยี่สิบสาม ดอท คอม นะครับ นักวิ่งระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร มีจำนวน สามร้อยห้าสิบ ท่านนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก หนึ่ง นาทีครับ นักวิ่งพร้อมกันหรือยังครับ พร้อมกันหรือยังครับ ขอเสียงหน่อยครับ ห้า
Five,
สี่
four,
สาม
three,
สอง
two,
หนึ่ง
one.
go ขอให้นักวิ่งทุกท่านนะครับวิ่งอย่างมีความสุขนะครับ สำหรับงาน Feel Good ราชบุรีสนามที่หนึ่งอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับ สำหรับงาน สนามที่หนึ่งนะครับ เราก็จะวิ่งกันชิวๆฟินๆนะครับ ดูบรรยากาศรอบอ่างเก็บน้ำนะครับผม แล้วก็เมื่อเข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับ เราก็จะมีสะพานสายลุงนะครับ
ตอนนี้ก็เข้าเส้นชัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้อันดับสามในรุ่นอายุ ห้าสิบ
สามสิบห้าถึงสามสิบเก้าปีลำดับที่สี่ครับ
ถึงห้าสิบสี่ ก็ถือว่าทำเป้าหมายได้สำเร็จ ตามที่ตั้งเอาไว้นะครับ ก็วิ่ง ได้ในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ พี่สุสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
พี่สุลง สิบเค
สิบโลค่ะ
สิบโลใช่ไหมครับพี่เข้าอันดับไหนครับคราวนี้
อันดับสี่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยอันดับสี่ถือว่าติดหนึ่งในห้าก็โอเคนะครับ นะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณมากค่ะลากมาตั้งหลายโล
ค่ะสวัสดีค่ะน้องโบ
ขอบคุณค่ะ
น้องโบเป็นไงบ้างครับผลงานวันนี้
วันนี้อะค่ะ เข้าที่หนึ่งในรุ่นค่ะ
รุ่นสามสิบห้า สามสิบเก้า
สามสิบห้าสามสิบเก้าค่ะ
โอ้พี่แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างน้องนิกบาดเจ็บตรงไหน
อ๋อที่เท้าค่ะ เท้าพอง
ที่เท้า ติดอันดับใช้ได้เลยได้อันดับเท่าไหร่ที่สองในรุ่น
ได้ที่สอง ได้ที่สองในรุ่นค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะครับพี่หนึ่งสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ของพี่เนี่ยรุ่นห้าสิบขึ้นไปผู้หญิงยี่สิบเอ็ดโลเป็นไงบ้างครับเข้าอันดับ
เข้ามาอันดับหนึ่ง
โอ้เยี่ยมมากเลย
ขออนุญาตแจ้งนะครับ
คร
ห้า กิโลที่มีการปรับรุ่นอายุหากท่านไม่รายงานตัว
ับยินดีด้วย ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ภายในสองทุ่มตรง
สวัสดีคร
ค่ะพี่ปุ๊ขอบ
เราขออนุญาตตัดัสิทธิ์
บ
คุณค่ะ
ทั้งหมดนะครับ
ครับสวัสดีครับน้องใหม่
ครับ
น้องใหม่วิ่งรุ่นสามห้าสามเก้านะครับครับผมไงบ้างครับ
อันนี้นะครับจะ ประกาศนะครับรุ่นอายุห้าสิบห้าถึง
อะไร
เข้าอันดับไหนเอ่ย
ห้าสิบเก้าปีหญิงนะครับ
ที่ห้ารุ่นอายุครับ ได้ที่ห้ารุ่นอายุ
ระยะห้ากิโล
อันดับห้ารุ่นอายุนะครับเวลา
ลำดับที่ห้าคุณปนัดดาเทียม
หนึ่งชั่วโมงสี่สิบครับ
ชั่วโมงสี่สิบโหเร็วมากเลย
แต่จริงๆก็อากาศไม่ค่อยดีด้วยพี่
อันนี้นะครับก็
อ๋อเหรอครับ ได้ครับเดี๋ยวค่อยมาแก้ตัวใหม่สนามหน้า
เนื่องจากเนื่องจากยังมีผู้ที่
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
แต่ละ
น้องชุครับ
อันดับแรกนะครับผมจะ
ครับผมสวัสดีครับ
ของน้องชุอยู่รุ่นสี่ห้าสี่เก้าชายนะครับติดอันดับเท่าไหร่ครับ
แยก ของท่านผู้ชายก่อนนะครับห้าสิบถึงห้าสิบสี่ปีชาย
ที่สองครับ
อันดับที่ห้าครับคุณสมบัตินครไทย
ที่สองนะครับ เชียร์นะครับสนามสองมาอีกไหมครับ
อ่ายังยังไม่ได้สมัครเลยครับ
<laughs> ต้องมาเจอกันอีกรอบ
ครับผม
ครับสวัสดีครับครับน้องชื่ออะไรเอ่ยน้องชื่อ
ชื่อโดมครับ
อะไรนะ
ชื่อชื่อโดม
โดม น้องโดมเข้าที่อันดับที่อะไร
อันดับหนึ่งครับ
อันดับหนึ่งรุ่นอายุไหนดูดิรุ่นอายุ
สิบหกยี่สิบ
สิบหกยี่สิบสี่วิ่งครั้งแรกเปล่าครับ
เออวิ่งมานานแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ค่อยได้ ที่ไปรับ
อ๋อยินดีด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับน้องโจ๊กเป็นไงบ้างน้องโจ๊กก็ลงรุ่น
สวัสดีครับ รุ่นจริงๆอ่ะผมลงรุ่นสี่ห้าถึงสี่เก้าแต่เพิ่นอายุห้าสิบเมื่อมกรา
อ๋อแต่ว่าเขายึดตามบิบเป็นหลักหรือเปล่า
ก็ไม่ไม่ผมไปแจ้งเขาแล้วอ๋อเพิ่นไปแจ้งแจ้งแจ้งแล้วแล้วก็ไปเช็คเช็คดูปรากฏว่าเข้าอันดับหกงงเหมือนกัน <laughs> เออไม่รู้ว่าใครใครมาแซงยี่สิบกว่าวิไม่ดูแล้ว
อ๋อแจ้งแก้ไขในระบบแล้ว แล้วเสียดายจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนรายงานตัวนะครับถ้ารายงานตัวไม่ครบเนี่ยอันดับหกจะเลื่อนลำดับขึ้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เผื่อเผื่อเผื่อเนี่ยก็รอรออยู่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรโอเคสนุกดีครับ
ได้ครับ ได้ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่ลุงหนวดได้อันดับหนึ่งรุ่นอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป
ครับผม
โอ้ระยะสิบกิโลเมตรโอ้สุดยอดมากเลยครับลุงหนวดลุงหนวด
ครับ วิ่งไม่มีอะไรวิ่งสนุกอย่างเดียว
ลุงหนวดเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยนะครับ
ก็ชวนวิ่งจนป่าจะวิ่งไม่ไหวจนป่าเขาไม่ให้วิ่งทุกคนต้องรู้ตัวเอง
ต้องประเมินตัวเอง
ต้องรู้ตัวเองว่าเราเนี่ยนะเรามีความสามารถระดับไหน
แค่ไหน ต้องประเมินตัวเองเนาะ
ใช่
แล้วลุงหนวดอายุเท่าไหร่ครับปัจจุบัน
เจ็ดสิบครับผมเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพอดีด้วยโอ้สุดยอด
ครับผมถือว่าเจ็ดสิบ
สุขภาพแข็งแรงมากเลยนะครับ
ครับครับอายุมากถ้ารู้ตัวเองว่าไหวก็วิ่งไปเถอะมีความมั่นใจว่าร่างกายคนเราเนี่ยนะถ้าเรา เอ่อดูแลมันดีๆใช่ไหม
ครับ
อะไรดีๆเนี่ยนะมันมีความสามารถสูง เรามาอย่างนี้นะเราก็ไม่เป็นภาระ
ครับ
ครอบครัวสังคมลูกหลาน
ครับ
เรา
ครับ สวัสดีพี่ก้องนะครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ก้องลงลงระยะฮาล์ฟรุ่นอายุ
ระยะห่างห้าห้าสิบห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบห้าสี่รุ่นเดียวผมเลยเนาะ
ครับ ครับ
เข้าอันดับที่หนึ่ง
ที่หนึ่งฮะครับ
นะครับทำเวลาประมาณเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งชั่วโมงสามสิบเก้าครับ
หนึ่งชั่วโมงสามเก้าโอ้สุดยอดมากเลยครับ
ครับ ฮะครับฮะ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีครับยินดีรู้จักครับ
ครับสวัสดีครับต้องมีเทคนิคยังไงอะครับ ในการวิ่งแล้วทำเวลาได้ดีขึ้นนะครับ
ครับก็มีปรับปรับท่าวิ่งครับปรับระบบการหายใจ
ครับผม
ครับ เพราะว่าเวลาวิ่งทุกครั้งเนี่ยเราจะรู้ว่าเอ่อร่างกายเราเนี่ยเอ่อเวลาเท้าลงหรือว่าจังหวะก้าวเนี่ยมันมันสอดคล้องกับกับการวิ่งไหม
ครับ
เราเรารู้สึกแล้วว่าขาดตัวไหนเราก็ไปปรับเอาเช่นปรับรอบขาปรับการลงเท้า
ครับ
ครับฮะหลักๆเลย
ทำให้การบาดเจ็บน้อยลง
ใช่ให้การบาดเจ็บน้อยลงแล้วก็ทำให้เราเหนื่อยน้อยลง
ครับแล้วการหายใจอะครับ
ครับฮะ
ปรับยังไงครับ
การหายใจก็จะปรับฝึกระบบหายใจอย่างที่เอ่อไปไปไปเรียนรู้ตาม YouTube เนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อเข้าสามออกสามเข้าสามออกสองครับเพื่อให้หายใจมันคงที่การหายใจมันจะสอดคล้องกับการลงเท้า
อ๋อ
ครับฮะพอลงเท้าคล่องปุ๊บเนี่ยมันจะทุกอย่างมันจะไปด้วยกัน
แล้วใช้ได้ผลจริงๆใช่ไหมครับ
ครับ ใช้ได้ผลจริงๆฮะต้องพยายามฝึกให้มันระบบหายใจกับเท้าให้ให้สัมพันธ์กัน
ครับ
อันนี้หลักๆเลยครับฮะ
อ๋อ แล้วเพจที่ใช้ล่ะครับ เพจที่ใช้ควรซ้อมบ่อยๆไหมครับ
เพจที่ใช้
ในการแข่ง
สลับกันฮะสลับกันช้าบ้างเร็วบ้างครับ
อ๋อ ครับ
เอ่อเพราะว่าเราเราถ้าเราวิ่งเพจที่มันเร็วๆบ่อยๆเนี่ยร่างกายมันจะล้าครับกล้ามเนื้อก็จะล้าครับ
อ๋อ มีโอกาสบาดเจ็บ
ใช่ครับฮะก็คือวิ่งช้าเพื่อให้ให้กล้ามเนื้อส่วนอื่นได้ทำงานบ้างครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ฮะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ก้องครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ผู้พันเทลรันนิ่ง
คลิปงานวิ่ง Feel Good Run ราชบุรี สนามที่หนึ่ง ณ อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ก็จบเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์โปรดติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ